นี่ก็พาไปดูบรรยากาศยามเย็นครับเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จครับอ่าเรื่องนี้ก็เป็น ห้าโมงครึ่งแล้ว เพราะว่าวันนี้เกี่ยว สองเจ้าเนาะติดกัน ก็ต้องใช้เวลาครับ ก็ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็นแสนจะสดชื่นครับช่วงนี้ น้ำเยอะมากครับค่อนข้างเยอะเลยแหละ นี่ น้ำไม่เยอะมากๆก็เป็นงานยาก ทางคนเกี่ยวแล้วก็เจ้าของนาเนาะ ดูครับเยอะมากๆเลย ปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ดู พระอาทิตย์กำลังตกครับ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ ก็ ถือว่าข้าวก็เปียกด้วยนะตอนนี้ เปียกเยอะเลยครับเพราะว่าน้ำมันเยอะ ก็ถือว่าเกี่ยวดีอยู่ครับ น้องก็เกี่ยวให้ดีอยู่ เก็บรายละเอียดดีครับ ข้าวมันล้มเลยครับทำให้เกี่ยวยากเนาะ มันต้องใช้เวลาในการเกี่ยวค่อนข้าง นาน แต่มี น้ำเป็น ปัจจัยหลักด้วย มันเลยทำให้การเกี่ยวค่อนข้างจะยากนิดนึง รถก็พยายามที่จะเก็บเก็บให้ได้มากสุดครับ มันก็ต้องมีเสียบ้างแหละเพราะว่าก็พยายามเก็บให้ประมาณได้มากสุด ก็ทีมงานนี้ก็จะอยู่ หมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับไม่ห่างกันเท่าไหร่ ก็พยายามเก็บพยายามทำให้เราอยู่ นี่ครับข้าวล้มนี่ค่อนข้างจะเกี่ยวยาก นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงแล้ว ครับสำหรับที่นี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับ